ตอนนี้เวลา สิบ โมง ออกเดินทางไปภูสิงห์ไปกันต่อ
คุณดิถนนใหญ่
โอ้ต้นนั้นเส้นใดเด้อโอ้เส้นสองสี่บ่
สิแม่นตัว
โอ้
นี่ดิถ้าทำมาสุดนี่มันก็มานี่
เอ้าเออเฮาก็มานี่ตัว
เออเขาก็มานี่
แถวนี้บ่เคยมาบ่เถื่อไว้
นี่เขาก็สลอดกันว่านี่ น่ะ
นิคมซอยกลาง เอ้าเลี้ยวลบลงไปพุ่น
เออก็เลี้ยวลงไปคือเก่านี่เขาก็มาบ่นี่
คือเก่า นี่ดีเฮามาฮอดจุดสุดนี่ล่ะนี่ อย่าบอกได้ว่าหลังนี่
บ่
เมื่อกี้เฮามาเส้นนี้เนาะ
เออบุกกะบงนี่ละ
เรียบร้อย
นี่เด้เส้นมาเมื่อกี้ แล้วคือจะบ่มาเลี้ยวบ่นี่ เอาเมื่อกี้ไอ้กันเนี่ยมันตัวนี้อยู่เลย
เอ้า
เออ
ก็มาจอดอยู่นี่เอง
ก็มาจอดอยู่นี่เอง
โอ้ย เปลี่ยนใจนะ
เออ
เฮ้ย
บุญประกอบไร่บุญประกอบ โอ้ เอาตึกอีกอ่ะ
เดี๋ยวนี้แล้ว
อืม
แล้วครับมาเยี่ยมเพื่อน
มาหามาจอดบนนี้เอง นี่มาจอดมาหันจอด
ฮะ ว้า เอาพี่น้อง มื้อนี้มาเยี่ยมหมู่เยี่ยมเพื่อน
จอดสุดคนจีนนะเอ้าสิไปทางไหนนี่ก็ได้ตัวกลับ
มาเมื่อกี้นี่มามาจอดนี่เพื่อน นี่มาจอดนี่แล้ว แล้วก็ถอยมา บ่ถอยมาก็เลยมาแนม
เขาไปเห็นรถเขาก็เลยว่าแมนตัวนี้บ่
มาเยี่ยมหมู่ โอ้
โอ้กับบรรยากาศดีปะนี่ละอยู่บ้าน
นี่บ่ เออ โอ้พ่อเฒ่ามีนาสามสี่ร้อยไร่เลยบ่ได้ยินข่าว เออ
สิมาเฮ็ดซอย
เออเออบ่สิมาขาย ว่าสิมาขายแล้ว
เนี่ยโทรศัพท์แม่ไม่ได้เอามา
แล้วแล้วเบิดตัวเนาะเขายังแต่เฟืองเรื่องใด เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่บ่
บ่มี สิซื้อมาเลี้ยง
โอ้ยอย่าสิมันยากเจ้าของเลยโถ่เอ้ย
อย่างนี้เว้ย
อ้าวโรงเรียนสอนอยู่ไส
นั่นเลยแยกปืนใหญ่ไปหากิโล
ห้ากิโลโอ้แสดงว่าเขาเรียนติสัตว์ นี่ต่อไปนี่บ่หน้าหน้าหน้าเพิ่นหน้าพ่อเฒ่า
เออไปจนหอดของทางคนกรีตของแม่มาก
โอ้
เป็นเนิน
มันเป็นแถวนี้มันเป็นโนนหรือมันเป็นหลุบนี่
ปลา
เป็นป่าเป็นโนน มีน้ำหลายบ่ยามน้ำบ่หั้น
น้ำพอดี
ฮ้วย อ้าวแล้วแม่บ้านไปไส
มันแรงแรงทรงแรง
พี่นางไปไส
เขาไปตลาดซื้อของ
โอ
ซื้อมากิน
้ โหนี่เอาข้าวปุ้นมาอยู่
พอดีพอดีพอดีถ้าได้กลับมา
เออ ได้ข้าวปุ้นมาอยู่ โอ้สิเฮ็ดคอกงัวบ่ใดเก่าอะ
โอ้ยคนอื่นแต่บ่สิเฮ็ด ถามอีหยังสิมาเลี้ยงซอย
เออบ่ถามซื่อล่ะโอ้เขามีฮอดรถเกี่ยวพร้อมตัวนี้
มาเกี่ยวมาเกี่ยวเขาเนาะ โอ้ยไปแต่อยู่ปานนี้ล่ะ
มันก็ร่มรื่นเป็นตาอยู่ปานนี้แหล้ว
เฮ็ดยา
เออ
หุ่นต้นมาบักหลายหนึ่ง
ว่าไอ้ต้อยบักเซี่ยวขึ้นหัว
ไผ
เรามีคนกิน
อู
โอ้
ยมีฮอดบักแซว
ต้อยบักเซี่ยว
เบิ่งๆๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มันใหญ่แฮง
ก็มาเหมือนกับต้อยถุงหัวเลย
เห็นบ่นี่
ใช้ละเนี่ยต่อย
แต่เรียกใหม่เข้าใหม่มัดคู่เลย
โอ้บ่เห็น
สู้ใส่คู่
ป๊าดโธ่
แล้วเขาเรียก เรียกปู่ยังหนูมาปู่ยังสิลนใจ
อืมเบิ่งบักแซวมีแต่หน่วยใหญ่
เสียงดังเด้อ บักเสียงดังเด้นี่
หาอยู่หนูมาปู่
บ่
เบิ่งที่หล่นแซวสะเลย
มันใหญ่แฮง
แล้วมากิน
อืม
ไปดองเลย
เออ อุ้ยมันปั่นๆอยู่แหม
ดองคือดีน้ำตาล
อืม ตัดเฮ็ดหยังอั่น ต้น
ต้นหมาก
ผมดินเจ้าบันนอกดาวมาลงอยู่
โอ้ของมึงเองบ่
ว่าเขา
โอ้
เฮ็ดไว้
ราคาเท่าใด
เขียนหกเขียน
ป๊าดโธ่คันหกแสนมันก็ใหญ่แหล้ว
แต่ก็ต้องตัดต้นมะพร้าวลงเนี่ย
อืม แม่นอยู่คันเอามานี่ก็ต้องตัดต้นบักพร้าวลงบ้านนอกดาวมันก็ต้องเข้าพู้นติเนาะ เข้ามาทาง อันนั้น เฮ็ดหยังเดะนี่
ว่าไปเฮ็ดห้องต้อยลงใส่นะ
โอ้บ่ต้องดอก บ่ต้องดอก อ้อนี่ โอ้ต้นแต้ ฮ้วยมานี่ก็ส่ำไปภูสิงห์ตั่วนี่ แนวอยู่แนวกินบ่อึด
ผู้พูดถึงอะไรพูดถึงอยู่ในป่า
โอ้มันใหญ่แฮง
เออ
เป็นพริก
อู้ยังกับปานดงเว้ยแถวนี้เขาบ่นิยมตัดถางป่าไม้
พอละเธอ
มานำกันเนาะ
ไม่เพิ่นก็บ่มีหอดงามเว้ย
อืม
บ่มีงามก็สิเอา
เขาปลูกไม้ในนาหลาย
ปูใส่
แถวนี้ แนมเบิ่งว่ามีแต่ป่าโลด
บอก มาทุใส่แบบใดน้
เดี๋ยวต่อยบักแซวก่อนนะบ่าว
อ
ห้องน้ำ
เออ
แจ้งข้าว่าคือเส
ฮะ ก็สิเอาข้าวไปให้ยายหนู เอาข้าวไปให้ยายหนูอยู่บ้านคลองสาน ก็เลยว่ามาพี้ก็เลยลวง
กินข้าวเที่ยงก่อน
เออ มาเล่นกับผอ.ก่อนอยู่พี้ก่อน แล้วจั่งสิลวงไป
มาแต่มาเล่นซื่อๆแต่ว่ามีธุระอื่นพาหาเลาะไปวัดพญานาค
โอ้
วัดพระอยู่ไสพญานาค
วัดลุงพุก
วัน บ้าน วัดบ้านตะลุมพุก
เออวัดลุงพุก
งามบ่
บ้านลุมพุก
ได้ยินแต่เขาว่าคำชะโนดอีสานใต้นะบ่ทันเคยเห็นอยู่
บ่
โอ้ย เดี๋ยวสิมาเที่ยวใหม่ มาเที่ยวใหม่
ว่าอยู่ไกลๆบ่บ่ทันเคยไปจักเทื่อ
เออ เดี๋ยวสิมาเที่ยวใหม่ วัดบ้านตะลุมพุก
วัดลุงพุก
โอ้ บ้านลุมพุก
เฮาก็จับพิกัดไปแล้ว
เออ เดี๋ยวสิจับพิกัดมา เดี๋ยวสิมาเที่ยวใหม่ มาอยู่ มาอยู่ คันว่าเที่ยวนี่มักโพด <laughs>
เที่ยวไป
เออ อยู่บ้านหลังนี้บ่ อ๋อ
<laughs> มันสิได้บ่ล่ะ
พ่อเฒ่าบ่นี่ พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าบ่
เออมันบ่เข้าเลยนี่
ตา
บ่
ตาสวด
อ๋อ หวัดดีครับ หวัดดีครับ <laughs>
โอ้ยโอ้ยนักนักคุเว้ย
แบบไม่พ้นแบบไม่
เห็นไปเดียว โอ้แม่
มันหล่นใส่กันแล้วมันก็บ่รู้หน่วยใหม่หน่วยเก่า
เอาเลยครับ
นี่ฝน มาต่อยตัวนี้
สูตรใหม่
นี่ลุงเฮ็ดให้ ต่อยบักแซวครับ
ว่าแต่ในผู้คนนะครับ
โอ้ ได้หลาย ข้าวได้หลายกว่าทุกปีอยู่
นี่ค่ะ
เนี่ยเราพ้นว่าตอนนี้มันเห็นใหม่ๆเลยเก่า
อย่าเพิ่งเข้า
โอ้ประตูมาซื้อเลย
อืม บ่เป็นหยังดอก
อืม
เดี๋ยวเอาเอาเอามาห้องอีก
อ๋อ ไม่ไม่ก็มีตัว
มันต้องจะสิเฮ็ดเลย
มาเรือนเขามาหาเก็บบักแซว
เอ้าเสียงดัง ร้านหน่อยเดี๋ยวร้านหน่อยอยู่กับไผซะ
นอน โอ้ อยู่กับยายบ่
ยายเขาไปนั่นบ่ล่ะ
อืม
ไปตลาดกับแม่มัน
เอ้าอยู่กับไผซะ
อยู่อยู่กับตากับยายเพิ่นอีกคนหนึ่งครับ
บ่ โอ้ แสดงว่าอยู่เรือนนี่อยู่หลายคนติพ่อจ้อย
กับตาทวดยายทวดแล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โอ้
โอ้
อบอุ่นดีตัวนี้
มีหลายคน
เออ
เขาก็มีเรื่องอะไรล่ะ เจ้าเจ้ามีลูกจักคน นี่ติ
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวท้อง
ผู้หญิงนี่ผู้เดียว
เออ
ป๊าดโธ่
แต่กันตาเรานี่มีลูกสามคนแล้วก็ก็
อืมอืม
ก็ มีแม่เพิ่นเด้ผู้หญิงผู้กลางนะ
เออ ๆ
กันผู้อ้ายเพิ่นลูกกับนางไปได้เมียทางอื่นผู้หนึ่งได้บ้านตำหนักผู้หนึ่งก็ได้เมียอ้ยู่สำโรงตะเจิน
โอ บ้านสำโรงตาเจน
เออ
นามสกุลหยัง
ประคอง
ประคอง
เราก็มีเราก็มีรถเกี่ยวเราก็มีรถเกี่ยวรถไถ
เรือ รู้รู้เรือนเลาบ่ บ่ รถเกี่ยวรถไถรู้เรือนเลาบ่
แค่มันเข้าทางไปทางบ้านโนนดู่นี่มันสิเส้นลัดไปทางบ้านอันนั้นนะบ้านโนนแดงบ่
เสวต บ้านเสวตหรือบ้านหยัง
บ่ ออกซ้ายไปเสวตเลี้ยวขวาไปทางทะลุไปทางตีกานะ
อ๋อ สิไปบ้านทะลุบ่
เออทางบ้านทะลุ
เรือนอยู่บ่อนใด
คันเลยตรงเลี้ยวไปปึ๊บก็จะเข้าไปประมาณ
เลี้ยวบ่อนปั๊มน้ำมันแม่นบ่สามแยกนั่น
ประมาณสักเออ
อยู่ซ้ายมือแม่นบ่
เกือบแปดสิบเมตรสิอยู่สิอยู่ฝั่งทางซ้ายมือเป็นตรงเป็นตรงทาง
เออซ้ายมือบ่อน บ่อนร้านขายปุ๋ยแม่นบ่
เลาสิมีเลาสิมีรถเกี่ยวเลาสิซ่อมรถซ่อมหยังนะ
ไผวะ ไผวะ
เรือนที่เพิ่นขายปุ๋ยมั้งฝน เรือนติดเรือนขายปุ๋ยแม่นบ่ ซื้อรถไถ
เลาชื่อหยังเลาชื่อชื่อเอเอ
อย่างเด้อ
ปล่อยเอาให้ได้จักถุง
อืม เอาให้จักสอบหนึ่งอะนะ
เออได้จักได้
<laughs>
เอาไว้มันก็หล่นซื่อซื่อ
พักผ่อนก่อน ไปเดี๋ยวเราสิไปต่ออยู่ครับ แต่ว่าหั้นกินข้าวเที่ยงก่อน